กินข้าวกันจ้ะ มาดูว่ามีอะไรกินบ้างนะ นี่ข้าวผสมเม็ดเดือย ผักเสี้ยนดอง น้ำพริกกระปูดอุ้ยไม่ใช่กะปิไม่เรียกผิดนี่ผัก มีชะอมมีผักรวม แตงกวา นี่จ้ะกะหล่ำดอก แครอท หืมกะปิเลิศ เสี้ยนดอง กำลังต้มหน่อไม้เลี้ยงไว้อยู่บนเตา รอไม่ไหว สิบเอ็ดโมงแล้วอะ นี่นะจ๊ะ ผักเสี้ยนดอง อื้อหือ อร่อยจริง ตำด้วยปลา ชะอมข้างรั้วนี่เองนะจ๊ะ พริกกะปิ แตงกวาเก็บมาใหม่ๆสดๆ ของที่ทองดำเสื้อดอกเขาเก็บมาให้ เห็ดหูหนู ผักรวมอืม บรอกโคลี อืม เจียนดอง อืม อร่อยค่ะ อืมครับ ต้องอย่างนี้ พริกกะปิมาราดไปเลย มาค่ะ อืม มะเขือพวงเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอร่อย ไม่ได้กินชะอมนานแล้วฉันเนอะ ธรรมดาก็ไม่อยากกินเยอะเนาะ พอดีข้างรั้วไงเห็นยอดแต่มันน่าเก็บ ต้องกิน